ตอบใช้เอง
เอาละครับกับสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ก็พี่อยู่กับผมคอแม่ครับวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามนะครับ ที่เราเคยบอกว่าเราจะทำตอบคำถามครับ คือมีคนคำถามถามผมมาแค่คนเดียวครับคือ SKT TV ครับตั้งแต่เม่นหนึ่งเม่นสองเม่นสามเม่นไปเถอะทำยังไงก็ไข่ไม่ใหญ่หรอกครับเม่นหนึ่งเราได้อะไรครับอยากรู้จริงๆครับผมไม่เคยทำอย่างนั้นเลยครับซะที่ไหนนะครับไม่ว่ากันนะครับอันนี้แค่พูดเล่นๆเฉยๆนะครับเราจะไปตอบคำถามของ SKT TV กันเลยนะครับเขาถามว่าพี่จะพูดตัวยังครับถ้าจะพูดอย่างนั้นแล้วนี่ ผมไม่ใช่สัตว์ครับผมเป็นคนนะแม่งเอ้ยถามมาเอาจะกูเสียหน้าเลย
โอ้โอ้ติดเอาแล้ว
โอ้โห
โอ้
พี่ตัวผู้ตัวเมียครับ ถ้าผมเป็นสัตว์เนี่ย ผมก็จะบอกว่าผมตัวผู้ครับ อันนี้กูไม่ใช่สัตว์ไง เข้าใจตรงกันนะ มึงถามกูว่าสั่งหมาตื่นเลยเฮ้ยเอ้ย คือยังไง ก็แค่นี้นะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย